ท่านผู้ฟังคะ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปกว่า สามร้อย ปีก่อน บางกอกในสมัยนั้นไม่ใช่มหานครสว่างไสวด้วยตึกสูง รถราวิ่งแน่นถนนอย่างที่เราคุ้นตา แต่เป็นเมืองท่าหน้าด่านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยา เมืองที่มีหน้าที่สำคัญยิ่งคือ เฝ้าประตูน้ำสู่หัวใจของอาณาจักรอยุธยา เรือใดที่แล่นมาจากอ่าวไทย ลัดเลาะเข้าสู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องผ่านจุดนี้ก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรือสำเภาจีนลำใหญ่ ใบเรือผ้าขาวขึงตึง เรือยวนหัวเรือโค้งสวย เรือแกกมาลายูหัวเรือยกสูง หรือแม้กระทั่งเรือรบฝรั่งที่มีปืนใหญ่เรียงรายบนดาดฟ้า ทั้งหมดต้องหยุดให้ตรวจสอบที่ปากน้ำบางกอก ก่อนเข้าสู่เส้นทางน้ำไปอยุธยา ในเวลานั้น บางกอกทำหน้าที่เสมือนกุญแจของพระนคร ถ้าใครคุมบางกอกได้ ก็ย่อมคุมเส้นทางเข้าออกของอยุธยาได้ทั้งสิ้น และนี่เองที่ทำให้พื้นที่เล็กๆแห่งนี้มีความหมายทางยุทธศาสตร์มากเกินกว่าขนาดของมัน สองฝั่งแม่น้ำตรงปากน้ำมีกำแพงป้อมสูงตั้งตระหง่าน ป้อมหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันตก อีกป้อมอยู่ฝั่งตะวันออก ภายหลังถูกเรียกว่าป้อมวิชัยเยนและป้อมผีเสื้อสมุทร ทั้งสองป้อมทำหน้าที่จับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเรือเข้าออก หากพบว่ามีเรือต่างชาติที่น่าสงสัย ก็พร้อมยิงปืนใหญ่สกัดทันที
ท่านผู้ฟังคะ แม้บางกอกในสมัยนั้นยังไม่มีป้อมกำแพงอิฐสูงใหญ่แบบอยุธยา แต่ก็มีกำแพงไม้ดิน ปักเสาไม้เรียงกันบนคันดินอัดแน่น แม้จะดูเรียบง่าย แต่ก็พอจะต้านทานการโจมตีแบบฉับพลัน และใช้เป็นแนวป้องกันภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ รอบกำแพงมีทางเดินสำหรับทหารลาดตระเวน ยามกลางวัน แดดร้อนสะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย ยามค่ำคืน เงาไฟจากคบเพลิงริมป้อม เต้นไหวบนผิวน้ำเงียบสงัด กองทหารที่ประจำการที่นี่ มีทั้งทหารไทยจากหัวเมืองชายทะเล ทหารมอญที่อพยพหนีภัยสงครามจากบ้านเกิดมาพึ่งอยุธยา และทหารเขมรที่บางส่วนเคยเป็นเชลยศึก แต่ต่อมาก็ได้รับอิสระและเข้าร่วมกองทัพ แม้จะต่างภาษาต่างถิ่น แต่เมื่ออยู่บนป้อมเดียวกัน ทุกคนก็เป็นคนเฝ้าประตูเดียวกัน ทุกเช้าจะมีเสียงกลองยามดังขึ้นจากป้อม เรือที่แล่นเข้ามาต้องหยุดรอการตรวจค้น เจ้าหน้าที่จะขึ้นเรือเพื่อตรวจสินค้าและจำนวนคนบนเรือ บางครั้งต้องรอคำสั่งจากพระนครเป็นวันๆ กว่าจะได้รับอนุญาตให้ผ่าน กฎนี้เข้มงวด เพราะอยุธยาเคยเผชิญภัยจากเรือรบต่างชาติหลายครั้ง บางครั้งการสกัดไว้ที่บางกอก ก็คือการป้องกันไม่ให้ภัยนั้นแล่นเข้าสู่หัวใจของอาณาจักร
ท่านผู้ฟังคะ ในบรรดาป้อมปราการทั้งหมด ป้อมวิชัยเยนถือว่าโดดเด่นที่สุด ชื่อนี้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ออกยาวิชัยเยน หรือคอนสแตนตินฟอลคอน ขุนนางใหญ่ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้มีบทบาทอย่างมากในการเปิดความสัมพันธ์การค้ากับชาติตะวันตก ป้อมแห่งนี้ตั้งตระหง่านริมฝั่งแม่น้ำ ปืนใหญ่เรียงเป็นแถวหันออกสู่ปากน้ำ ฐานป้อมสร้างแข็งแรงเพื่อทนแรงถอยของปืนใหญ่เวลายิง เวลามีเรือรบฝรั่งแล่นเข้ามา ป้อมจะใช้ทั้งธงสัญญาณและควัน เพื่อแจ้งเตือนป้อมฝั่งตรงข้าม และเรือทหารที่ประจำการอยู่ และไม่ใช่แค่การป้องกันภัยจากต่างชาติเท่านั้น ป้อมวิชัยเยนยังเคยถูกใช้ในการปิดแม่น้ำเพื่อสกัดฝ่ายกบฏภายใน เมื่อมีคำสั่ง ปืนใหญ่ของป้อมก็พร้อมคำราม เสียงก้องสะท้อนทั้งสองฝั่งน้ำ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ด่านนี้ไม่ใช่ทางผ่าน ในบันทึกของพ่อค้าฝรั่ง มีการเล่าว่า การผ่านบางกอกต้องมีหนังสืออนุญาตจากพระนคร หากขาดเอกสารนี้ ต่อให้เป็นพ่อค้าผู้มีชื่อเสียงเพียงใด ก็ต้องจอดเรือรอที่ปากน้ำจนกว่าจะได้รับอนุญาต ท่านผู้ฟังคะ แม้จะเป็นด่านทัพ แต่บางกอกก็มีชีวิตชีวาในแบบของตนเอง รอบๆป้อมและท่าเรือมีตลาดเล็กๆสำหรับพ่อค้าที่ต้องรอการตรวจปล่อย ตรงนี้เองที่ทำให้บางกอกกลายเป็นจุดพบกันของผู้คนหลากชาติ เรือสินค้าจอดรอเป็นแถว พ่อค้าจีนวุ่นอยู่กับการดูแลกระสอบชาและเครื่องลายคราม พ่อค้าแขกมลายูยกถุงเครื่องเทศลงจากเรือ พ่อค้ายวนลำเลียงปลาสดในตะกร้าหวาย ส่วนพ่อค้าฝรั่งก็มักจะนำเหล้าและของใช้หรูหรามาขายให้ขุนนางและพ่อค้าท้องถิ่น ทหารที่ประจำการนอกจากทำหน้าที่ตรวจตรา ก็ยังมีเวลาพูดคุยกับพ่อค้าต่างชาติ บางครั้งแลกของกันเล็กๆน้อยๆ เช่นหมากพลู ผ้าขาว หรือปลาย่าง ทำให้แม้จะเป็นด่านเฝ้าราชธานี แต่ก็มีบรรยากาศคึกคักอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม กฎเกณฑ์ก็ยังเข้มงวด เรือทุกลำต้องรายงานต้นทาง ปลายทางและจำนวนคน หากพบของต้องห้าม เช่นอาวุธ ฝิ่น หรือของต้องเก็บภาษี ก็จะถูกยึดไว้ที่ป้อมทันที ท่านผู้ฟังคะ บางกอกดำรงสถานะเป็นด่านทัพสำคัญมานานหลายร้อยปี จนกระทั่งปีพศสองพันสามร้อยสิบ เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเห็นความสำคัญของบางกอก ในฐานะจุดควบคุมเส้นทางน้ำ จึงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรี ไม่ไกลจากป้อมบางกอก เพื่อให้สามารถป้องกันทางน้ำได้อย่างมั่นคง ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา บางกอกซึ่งเคยเป็นเพียงเมืองท่าหน้าด่าน ก็เปลี่ยนสถานะเป็นกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ของสยาม ป้อมเก่า กำแพงไม้ดิน และกองทหารมอญเขมรอาจเหลือเพียงร่องรอยในปัจจุบัน แต่เรื่องราวของปากน้ำบางกอก ยังคงเป็นบทหนึ่งของประวัติศาสตร์ ที่บอกเราว่า แม้จะเป็นเพียงเมืองเล็กๆริมน้ำ แต่ถ้ามีทำเลที่ใช่ และมีผู้ปกป้องที่พร้อม ก็สามารถยืนหยัดเป็นประตูสู่หัวใจของแผ่นดินได้ ค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าบางกอกในวันนั้นไกลตัว เพราะความตื่นตัวและการป้องกันภัย ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นสิ่งที่เมืองใหญ่ต้องมี เรื่องบางเรื่องเขาว่ากันว่า คนที่เล่าไม่ได้เป็นผู้เฝ้าด่าน แต่คนที่เฝ้าด่าน บางทีก็ไม่ทันได้มาเล่า